เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่าน พื้นฐานของความกตัญญูที่ท่านทั้งหลายมีอยู่แล้ว ย่อมมานำมาซึ่งความเจริญในทุกด้านทุกประการ อันบิดามารดาก็ตามที ปู่ย่าตายาย ที่เรามีความกตัญญูนั้น ความกตัญญูสามารถเป็นบันไดสู่นิพพานได้ สมเด็จพระพุทธองค์ แม้จะทรงเสวยพระชาติกี่พระชาติ พระองค์ก็ไม่เคยทิ้งธรรมะข้อของความกตัญญู เมื่อครั้งพญาวานรทั้งสอง ลูกน้อยได้ดูแล แม่ซึ่งเป็นพญาวานรใหญ่ตาบอด เมื่อนายพลานนำธนูมาและยิงแม่ซึ่งตาบอดนั้น ลูกทั้งสองตัวก็ได้กระโดดรับลูกธนูแทนแม่ด้วยความกตัญญู และแม่เองก็ถูกธนูยิงดอกที่สามสิ้นชีวิตทั้งหมด3ศพ นายพลานก็แบกพญาวานรทั้งสิ้น3ตัวนั้นกลับสู่บ้านของตน และบัดนั้นก็มีชายคนหนึ่งได้วิ่งสวนทางกลับมาได้ตะโกนบอกนายพรานว่าบัดนี้บ้านของท่านได้ถูกไฟไหม้สิ้นแล้ว ภรรยากับลูกของท่านอยู่ในกองไฟกำลังดิ้นเร่าๆนายพรานก็โยนพญาวานรลงและวิ่งเข้าไปในกองไฟหวังจะช่วยชีวิตลูกกับเมีย แต่อนิจจา เวรกรรมได้ตามทันเสียแล้ว ต้นเสาที่ถูกไฟไหม้จนสิ้นได้ล้มลงมาทับนายพรานพร้อมด้วยลูกและเมียทั้งสิ้น3ศพข้างๆศพพญาวานรนั่นเอง ดังนั้นท่านทั้งหลาย บุคคลใดที่มีความกตัญญู ย่อมที่จะมีความเจริญในทุกด้านทุกประการ และนัยยะตรงกันข้าม บุคคลใดที่มีความอกตัญญู แผ่นดินนี้ไม่สามารถที่จะรองรับได้ มีธรณีสูบแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกจมไปในกองดิน หรือจมไปในกองไฟ หรือมีเหตุภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นได้มากมายกับบุคคลซึ่งอกตัญญู แม้วันนี้เวรกรรมจะไม่ได้มาปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนเร็วนัก แต่เราเชื่อว่าเวรกรรมนี้ย่อมที่จะส่งผลได้แน่นอนเมื่อถึงกาลเวลาที่เหมาะสม วันนี้เราทุกท่านมีความกตัญญูดีแล้ว ขอให้ต่อยอดบุญต่อยอดกตัญญูด้วยการยิ่งยิ่งกตัญญูยิ่งขึ้นไป ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ อนุโมทนา